สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ถ่ายหลายคลิปหน่อย เพราะกล้วยไม้หลายตัวลงนะครับผม เพราะกล้วยไม้หลายตัวลง สำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับผม ผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ให้เราคนละหนึ่งไลค์นะครับผม กดไลค์ให้เราก่อนนะ กดไลค์ให้เราก่อนนะครับผม แล้วก็กด Subscribe เผื่อว่าเราอัพวิดีโอตัวไหนลงใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนเพื่อน เพราะมันจะเตือนไปเนาะ ตรงนี้เลย คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราสองคนที่ช่อง Pos A Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาพามาดูสกุลสายทั้งหมดเลยสำหรับท่านใดที่ชอบเอื้องสายน้ำนม เอื้องสายน้ำนมนะครับผม เอื้องสายน้ำนม หายากมาก ผมหายากมากๆสำหรับเอื้องสายน้ำนมที่เป็นไม้ป่าแท้นะ ที่เป็นไม้ป่าแท้เลย ผมหายากมาก ดอกสีขาว ขาวบริสุทธิ์งาช้าง และที่สำคัญเอื้องสายน้ำนมคือ ดอกหอมมาก ดอกหอมมากๆ และหายากมากๆที่สุด และหายากมากๆที่สุดนะครับผม เอื้องสายน้ำนมนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมแบบนี้ เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ ค่อนข้างหายากมาก ค่อนข้างหายากมากสำหรับเอื้องสายน้ำนม ดอกสีขาวงาช้างขาวบริสุทธิ์เลย แล้วก็ดอกหอมสายสวยนะครับผม เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ คือหายากมาก คือหายากแบบสุดๆเลย ผมมีมาแบ่งขายให้วันนี้ให้ทุกท่านไปปลูกนะครับผมสำหรับเอื้องสายน้ำนม ดอกสีขาวงาช้าง ดอกหอมไม้ป่าแท้ตัวนี้ ผมจัดจำหน่ายฟังนะฟังราคาเลยสำหรับเอื้องสายน้ำนม ครึ่งกิโลผมขาย 600 ค่าส่ง 70 ครึ่งกิโลผมขาย 600 ค่าส่ง 70 ครึ่งกิโลนะ 600 1 กิโลกรัมผมขาย 1,200 บาท 1 กิโลกรัมผมขาย 1,200 บาท 1,200 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้ 3 กิโล 3 กิโลผมคิดแค่ 3,000 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องสายน้ำนม ของมีจำนวนจำกัดครับสำหรับเอื้องสายน้ำนมนะ หายาก หายากมาก ผมได้มาไม่เยอะครับผมได้มาไม่เยอะ ใครที่สนใจเอื้องสายน้ำนม 1 กิโลกรัมนะครับผม 1 กิโลกรัม 1,200 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาที่เบอร์ 0959418988 0959418988 ทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์เดียวกันนะครับผมสำหรับ 0959418988 สำหรับเอื้องสกุลสายน้ำนมดอกสีขาว ครึ่งกิโล 600 ค่าส่ง 70 1 กิโล 1,200 บาทส่งฟรี 3 กิโล 3,000 บาทพิเศษ ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมกล้วยไม้สายน้ำนมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมากๆนะครับผมวัสดุปลูกก็เหมือนอุปกรณ์เหมือนเอื้องสายเอื้องตัวอื่นเลย ไม่ยากเลยก็คือกาบมะพร้าวสับและปลูกห้อยหัวนะครับผมเราได้มาค่อนข้างที่จะในจำนวนจำกัดและหายากเนาะตรงนี้เลยนะครับผมทักแชท add ไลน์มาเลยมาพูดคุยกันมาสอบถามว่าอยากได้กล้วยไม้ชนิดไหนนะครับผมเรามีจัดจำหน่าย หรือทักผมไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับผมเราขายกล้วยไม้ป่าที่หายากทุกชนิด และเรามีสินค้าตลอดนะครับผมถึงคลิปวิดีโอนี้ลงวันนี้วันที่ 31 วันที่ 31 นะครับผม 31 กุมภาพันธ์ 67 แต่คุณถ้าผ่านไปอีก 5-6 เดือนถ้าคุณอยากได้นะครับผมถ้าคุณอยากได้ นะอ๋อวันนี้วันที่ 31 มกราคม 67 นะครับผมถ้าผ่านไปอีก 3 เดือนถึงเห็นคลิปนี้หรือผ่านไปอีก 1 ปี คุณทักมาเราก็มีสินค้าให้คุณค่ะ เรามีสินค้านำเข้าตลอดนะของที่ฟาร์มเรามีตลอดแล้วเราจะส่งให้ทุกคนตลอดได้นะครับผมเราจะมีกล้วยไม้ป่าแปลกๆหายากทุกชนิด บางตัวก็หาได้มาทีละโล2โลหาไม่ได้หามาได้จำนวนเยอะ บางตัวก็จะมีค่อนข้างที่ได้มาจำนวนเยอะนะครับผมเพราะเป็นกล้วยไม้ป่า มันจึงจะค่อนข้างหายากนะครับผม สำหรับใครที่ชอบของแปลกของหายากของสวยเนาะกล้วยไม้ป่าแท้เนี่ยจะออกดอกแค่ปีละ1ครั้ง จะออกดอกแค่ปีละ1ครั้ง ผมจะไม่ขายฝันว่าออกดอกตลอดไม่มีค่ะ ไม่มีอันนั้นเป็นกล้วยไม้ฟาร์มแล้วที่ออกดอกตลอดเป็นพวกสกุลหวายแหละอันนั้นเนาะอันนี้กล้วยไม้ป่าแท้มันจะออกดอกแค่ปีละ1ครั้งนะครับผมมันจะออกดอกแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้น และที่สำคัญเวลาเขาออกดอกดอกเขาจะสวยตระการตาไม่เหมือนกล้วยไม้ฟาร์ม มันก็สวยต่างกันสำหรับความชอบของแต่ละท่านเนาะตรงนี้เลยมันจะสวยตระการตาและดอกหอม ที่สำคัญกล้วยไม้ป่าแท้พวกนี้ครับผมเขาจะค่อนข้างเลี้ยงง่าย เขาจะค่อนข้างเลี้ยงง่าย เพราะ อะไร เนี่ยครับผมสภาพเข้ามาแบบนี้เนี่ยที่เขาอยู่ในป่าเนี่ย เขาใกล้จะออกดอกแล้วนะครับเนี่ยแบบเนี้ยที่เขาทิ้งใบเนี่ยเพื่อเขาเตรียมออกดอกคุณได้เห็นดอกแน่นอนที่คุณเอาไปปลูกครับผม เมื่อเวลาเขาอยู่บนป่านะครับผมฝนไม่ตกเป็นปีเขาก็ยังอยู่ได้เขายังออกดอกและแตกยอดใหม่ โดยที่เขาไม่ได้รับน้ำนะเขากินแค่หมอกแค่อากาศ แล้วเขาไม่ได้รับการใส่ปุ๋ย แต่เขาก็ยังคงทนนี่คือเสน่ห์ของกล้วยไม้ป่าที่ทุกคน ที่เป็นคนที่รักกล้วยไม้ป่าจะทราบดีนะครับจะทราบดีว่าสภาพกล้วยไม้ป่าต่างๆ ที่มาเนี่ยมันจะไม่ได้มาสภาพที่สวยนะครับผมมันจะไม่ได้มาสภาพที่สวย ผมจะพูดก่อนว่าบางทีครับผมนายพรานเข้าป่าไป 3-4 วันเนาะนายพรานเข้าป่าไป 3-4 วันเนาะ 3-4 บางที 7 วัน บางตัวอยู่ในป่าลึกๆครับผมตรงนี้เขาก็ไปนอนตั้งแคมป์กว่าเขาจะเก็บมาได้ เก็บมาได้แล้วเขายัดใส่กระสอบมา มันก็จะมี ความหักหรือความที่เป็นแบบ realistic คือยังไงอะมันก็คือแบบว่า มันไม่ได้ถูกโออะค่ะมันมายัดใส่กระสอบมาแล้วมีเราได้มาก็ลำบากแล้วค่ะการได้มา เราต้องเอาเขาไปเพาะบ่มเพาะเลี้ยงให้เขาเติบโตงอกงาม เพื่อจะได้แบบขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้ผมพูดตามตรง ผมจะไม่ขายฝันนะ ผมขายความจริงเนาะแบบนี้ของหาได้มายากนะครับผมแล้วก็เป็นของที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ บางตัวมาแค่แป๊บเดียวได้มารอบเดียวแล้วก็หายไปแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับผมตรงนี้เนาะสำหรับกล้วยไม้เอื้องสายน้ำนมดอกสีขาวดอกสีขาวแบบนี้ดอกหอมนะกล้วยไม้ป่าแบบนี้นะครับจะจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม 1,200 บาท1กิโลกรัม 1,200 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม3กิโลกรัมพิเศษ 3,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะใครสนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะรีบไปถ่ายคลิปใหม่เพื่อลงให้ท่านดูว่าวันนี้มีกล้วยไม้ตัวไหนใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะครับผมมีกล้วยไม้ไหนๆตัวใหม่ๆ อันไหนเข้ามาบ้าง ท่านจะได้รับชม รับฟังแล้วก็เอาไปปลูกนะครับผมเอาไปปลูกได้ชมดอกกันสกุลสายทั้งหมดนะครับผมสกุลสายทั้งหมดกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกเดือนมีนาถึงเมษายนนะครับผมช่วงนี้กล้วยไม้ใครที่ซื้อไปคุ้มค่าเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูฝนฤดูแล้งกล้วยไม้ก็จะผอมนิดนึงเพราะเขาไม่ได้รับน้ำจากฝนนะฮะและแต่เวลาชั่งกิโลขายส่งไปท่านจะได้คุ้มค่านะครับผมและมันจะคลายน้ำออกนั่นคือเวลา ส่งไปมันก็จะผอมแล้วมันแป๊บหนึ่งเอาไปเลี้ยงแป๊บหนึ่งมันก็โตจะได้ในปริมาณที่เยอะนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ